เอาละครับทีมงานศาสตร์มาแล้วครับพี่น้อง เอาไป <laughs> ป้าแดดไหม
ตกหลุมแล้ว
ตกหลุมมันมี
ตายแล้วพี่น้อง
มีคนมาขุดหลุมไปอยู่ที่ ไม่ เวทีเครื่องสูงเลยตัวนี้
มาไหนพ่อใหญ่ ฮะ ฮะ โอ้ยบ่มีเด้ตัวสนุก บ่ได้บ่มี จักแล้วบ่บ่ฮู้เด้
เอ๊ะปูสาดยันบ่มีหม่องนั่งบ่ครับนี่
หม่องนั่งค่ะ
โอ้ย จะคิดดิ คุ้นๆสิ
โมเมนเอาทับอันนั้นน่ะ ทับกระดาษไว้ยายขาวเออคนนี้น่ะ
คือบ่อยู่กลาง
เอามาค่ารถ
เออรถรถออกเขาสิยากเลย
เอาสารมาแม่ เอาสารมาแม่ เอาหินด้วยเอาหิน
ทีมงานเจ้าภาพครับทีมงานเจ้าภาพของก้อนหมูเลยมื้อนี้
เจ้าภาพค่ะ
เจ้าภาพคณะแรกนะครับผม
หลายอยู่ค่ะ
เจ้าภาพนี่เพิ่น อยู่กับบ้านนี่บ่ครับ
แม่นจ้า
พอดีผมมานำทีมงานนั่น มายูทูบของวงแม่ก็เลยอยากถามตั้งเจ้าภาพผู้จัด
เข้าห่มเลยจ้าสิเป็นร่มก่อนมารับเลยจ้า
เคยเป็นจังซี่
หมอลำบ่เลิกข่อยบ่มาแล้วข่อยสิเก็บไว้ที่ซอยพุ่น
เก็บไปที่ซอย ตอนนี้คือบ่ไปตั้งซอย
ข่อยบ่ตั้งข่อยบ่เป็นจะเก็บข่อยเก็บเป็น ยืนให้กำลังใจ
เอามวนมวนไปเลย
น้ำแบบนี้
เลิกเลิกไอ้เลิกจังม้วงครับขึ้นนี่
ตีห้าค่ะ
ตีห้าสอดแจกปั๊บ
เจ้าภาพเจ้าภาพ
เจ้าภาพก็อยู่หอตีห้า
เจ้าภาพก็อยู่ฮอดตีห้า
เก็บขยะพร้อม
โอ้แน่นอน
เบิ่งหน้าบ่มีเด้อเบิ่งเบิ่งเบิ่งหน้าเด้อเบิ่งว่าเจ้าภาพที่อยู่แจ้ง
สิแจ้งบ่ได้
บ่
ถ่ายไปแล้วนี่
ถ่ายรูปไปแล้วเด้อครับเด้อ
ถ่ายโลดเจ้าก็มาถ่ายตอนข่อยเศร้าขายบ้านข่อยสิมาเต้นเจ้าเบิ่ง
นี่
แน่นอนโลด
เดี๋ยวถ้าเบิ้งเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิมาไทยตอนเพิ่นออกสเต็ปนี้ละให้เบิ้ง ว่าหมอลำกับเจ้าภาพผู้ใดสิเก่งกว่ากัน
เอ้ยหมอลำหมอลำสู้เจ้าภาพบ่ได้
นี่ของแท้
ถ้าเบิ่ง ติ้วถาเลยอยู่ในบาทนี่
โอ้
เมื่อหาป้องเลยเจ้าหลิงลงมา
เหมือนหาฟังแล้ว
จักป๋องก็
หา
อันบ่นั้นบ่นับอยู่ทงแม่นบ่
บ่
โอ้ อยู่ตรงบ่นับ
บ่บ่นับนับที่อยู่ในบาท
สุดยอดครับเอาพี่น้องนี่ละ ทีมงานนะครับทีมงานเจ้าภาพนะครับผู้ใดง่ายศาสตร์กันระวังนะครับผม สั่งหมอลำเลิกได้นี่ ได้ง่ายศาสตร์
สั่งได้ได้หมอลำเด้อ
เจ้าภาพนะครับผม
เขาตีกันเขายังสั่งอยู่เนาะ
นี่
บ่แม่นผู้ใดใหญ่ศาสตร์ก็ระวังเด้อเจ้าภาพหาศาสตร์บ่พอเด้อ
เราส่งลงสวนเราปีกายเขาจะตีกันเขายังเด้อ
โอ้นี่ครับ
แน่นอนครับอ๋อนี่พี่น้อง ใกล้แล้ว ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
สุดแล้วบ่นี่สุดนี่ติ เฮ้ยโอ้สุด อ๋อ เดี๋ยวรถออกเอาเข้ากลางๆ พอดี ไปที่สุดขอบปูนพอดีขอบซีเมนต์นี่พอดี เออ โอ้กว้างครับจูงคนได้เป็นเจ้าหมื่นบุญนี่ กว้างคักหลาย ทีมงานเจ้าภาพเพิ่นก็มาปูสาดปูเสื่อทาแล้วเรียบร้อย โอ้ฮ้อนฮ้อน
ถามพญาดำคน
เสื้อแรงกับไหนบ่
เทือแรกก็หายเขาอยู่ แต่ว่าเทือสองเดี๋ยวเขาเราหายเขา ในควร เออเออ โอ้ยใส่ไม่ยาก เอาตามนั้นละ ว่าตายตาย โอ้ที่หัวเราะ โอ้ยเนาะ ปีหน้าฉันจะไม่ไงนี้ หาหน่อย เบิ่งตัวตายแล้วเลย
อะไร
การซ่อนหยัง นี่กระจ่างมาเบิ่งตัว
คนก็สิหลายน้องแรงเนาะ
จัก
หลายหลายคิดว่านะ
บ่เบิ่งก็แค่คิดว่าอย่างในบ้านละร้อยเศร้า
เนาะ
หมอลำสามแสนกว่าบาท
เนาะ
กว่าจะจัดงานได้ต้องมีเงินสี่แสนนะ
แม่น
ไม่ใช่จ้างเฉพาะหมอลำนะ คาซอหอคาสังกะสีคาป่ายคาหนูคาหนีคาน่ะ
แม่น อืมเข้าใจ
แต่แค่เงินร้อยยี่สิบก็นอนอยู่เฮือน
เออนอนอยู่เฮือน
เออนอนฟังเสียงเอาแต่เสียดายเงินร้อยยี่สิบว่า หกสิบปีไม่เคยมีหมอลำใหญ่เนาะ
ไม่มี
ว่าแต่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 ต่างบ้านมาตั้งปี
บ่เคยมาจัก
เออ
บ่เคยมี
บ่แม่นเป็นร้อยปีหรือว่าต่างบ้านมาเนี่ย ซุ่มสี่ร้อยปีกันตายหมดแล้วเนาะ ร้อยปีไม่เคยมีหมอลำวงใหญ่
อืม
แต่บ้านไหนได้เนาะ
ฮะ
แต่บ้านไหนได้เนาะ
ได้แล้วครับได้แล้วได้แล้ว
โอ้ชุดได้ก่อนได้บัตรไหมพุ่นอ่ะ
โอ้โห
เขามาเอาบัตรให้
เออ
เอาบัตรเอาบัตรโอ้ คือดีใช่ปะ อ่าแจกบัตรไปหน่อยเอามาเขางานเด้อลูกเด้อ
ปัจจัยเด็ก ได้แต่เด็กหน่อยบ่วะ
เอามาเขางานเด้อนั่น อย่าเฮ็ดเสียเด้อ
พี่น้องคลิปนี้ไว้เท่านี้คลิปหน้าว่ากันใหม่
<laughs>
อ๋อคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับผม ทีมงานเจ้าภาพมาปูสาดกระมวลแล้วเนี่ยเล็กน้อยได้บัตรคนละใบแล้วบ่ กลับบ้านแล้วครับผม มีการแจกบัตรคนละใบนะครับ มีคนเหมาบัตร เข้าชมมื้อแรกนี่ให้เด็กน้อยนะครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะครับผม สวัสดีครับ